สวัสดีพี่เพื่อนชาว TikTok และก็สวัสดี FC ครอบครัวสุดจึงท่านนะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่ต้านะ วันนี้ก็คัดไป6คู่เหมือนเดิมนะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันฝากกดไลค์กดแชร์กดขอหน้าจอหน่อยละกันเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ต้าหรือว่าฝากกดติดตามให้หน่อยละกันผมจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแบบนี้เนาะโอเคนะ ไปดูผลงานของเมื่อวานกันหน่อยดีกว่านะผลงานของเมื่อวานผมต้องขออภัยด้วยจริงนะ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเละพอสมควรเลยนะทางด้านของลิเวอร์พูลนะผมเมื่อวานก็ไม่ขาดนะ ก็เฉือนกันไปที่2-1แรกก็กำแพงมองบนนะผมก็ไม่ทำงานด้วยต้องขออภัยด้วยจริงแรกก็ทางด้านของแมนซิตี้นะเมื่อวานก็จบกันไปที่0-0นะผมก็ถือว่ายังไปกำแพงสูงก็ไม่ทำงานแรกก็ทางด้านของสตุตการ์ดนะเมื่อวานกำแพงสูงทำงาน แต่ว่าไปตัวก็ไม่สดชื่นแรกก็ทางด้านของโบคุมนะเมื่อวานก็จบไปที่2-2ก็ถือว่าเละกันไปแรกก็ทางด้านของคิโรนาเมื่อวานก็เฉือนชนะไปที่3-2แรกก็ทางด้านของมาดริดโอ้เมื่อวานก็พอดีคำเลยนะ2-0นะผมก็ตัวนี้ก็เข้า1ก็ตุยไป1ตัวนะผมต้องขอไปด้วยจริงเนาะพี่น้องสำหรับใครที่ตามเมื่อวานผมก็ถือว่าค่อนข้างที่ยับเหมือนกันนะในการนี้นะบอกเลยว่าห้ามพลาดแน่นอนนะช่วงตรงกลางผมก็ถือว่ายับกันไปนะผมช่วงตรงกลางเนาะพี่น้องแรกก็ทางด้านของตัวนี้ มาดริดแล้วก็ทางด้านของแมนซิตี้เราเมื่อวานก็เข้า1ก็ตุย1กันไปก็ถือว่าเจ้าแจ๊กันไปเนาะพี่น้องโอเคนะผมในครั้งนี้นะไปดูทางด้านของคู่แรกกันดีกว่านะผมในครั้งนี้ก็จะเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานผมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านเอมโปลีนะคู่นี้ก็ยกให้เป็นทางด้านอินเตอร์มิลานนะไปทางที่เปรียบกว่าเปิดมาที่ 1.75 เลยนะหรือว่า2ช่วงตัวนั่นเองนะขยับไปดูทางด้านของสถิติ head to head ดีกว่าเนาะ2เกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานผมเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง2เกมเลยผลงานล่าสุดเอาชนะไปได้เพียงแค่1-0นะส่วนผลงานทางด้านของอินเตอร์มิลานตลอด5เกมที่ผ่านมาบอกเลยว่าช่วงนี้ยอดเยี่ยมจริงๆนะส่วนผลงานทางด้านของเอมโปลีเกมออกเบียมนะตลอด5เกมที่ผ่านมาแพ้ไป3เกมและก็ชนะ1แรกก็เสมอไปเพียงแค่1เกมโดยภาพรวมทางด้านอินเตอร์มิลานไม่ว่าเกมจะออกไปเยือนหรือว่าเกมเล่นบ้านช่วงนี้บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่แย่แรกก็จะออกไปเยือนอย่างทางด้านอินเตอร์มิลานช่วงนี้กำลังฟอร์มที่จะดูเดือดและก็ดูจากผลงานหรือว่าสถิติ head to head แล้วเป็นทางด้านอินเตอร์มิลานในครั้งนี้บอกเลยว่าดุเดือดจริงนะในครั้งนี้บอกอินเตอร์มิลานได้เลยนะ2เมล็ดรับการความสดชื่นนอนนะแนะนำให้กดไปที่ 1.75 นะครับนมสำหรับอินเตอร์มิลานนะผมในครั้งนี้2เมล็ดมีให้ท่านเห็นแน่นอนนะสำหรับคืนนี้เนาะแรกก็คู่ที่2นะผมในครั้งนี้ก็จะเป็นด้านของบีลลิวนะผมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านแอตมาดริดผมคู่นี้ก็ยกครับแต่แอตมาดริดทำได้แบบกว่าเปิดมาที่ครึ่งช่วงตัวทำนะเปิดมาวันนี้ผมก็ถือว่าน่าสนใจกันนะขยับไปดูทางด้านของสถิติ head to head 1เกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านแอตเลติโกมาดริดเกมเล่นในบ้านตัวเองนะเอาชนะไปได้3-2ส่วนผลงานทางด้านของบียาร์เรอัลตลอด5เกมที่ผ่านมายังไม่เคยแพ้ใครเลยเป็นการชนะไป3เกมและก็เสมอ2โดยภาพรวมเนี่ยเก็บชัยมาได้อย่างต่อเนื่องเลยทางด้านของบียาร์เรอัลเกมเล่นบ้านในผลงานสุดเอาชนะของบาเลนเซียไปที่1-0นะ ส่วนผลงานทางด้านแอตเลติโกมาดริดเก็บออกเบียน5เกมหลังเนี่ยบอกเลยว่าเนี่ยผมยังไม่เคยชนะกันเลยเป็นการแพ้ไป4เกมและก็เสมอ1ฟอร์มช่วงนี้บอกเลยว่าทางแอตเลติโกมาดริดฟอร์มมันค่อนข้างที่แย่ที่จะแย่หรือว่า drop ลงไปค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับวันนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้ให้มองไปทางด้านของพระรองอย่างทางด้านของบียาร์เรอัลแล้วกันนะและก็ rate ที่เปิดมาแบบนี้ทางผมมันค่อนข้างที่จะไม่แน่ใจทางด้านแอตเลติโกมาดริดนะครับวันนี้ผมมองว่าไม่น่ารอดนะครับคืนนี้ให้มองไปทางด้านของบียาร์เรอัลเล่าเจ้าบ้านแล้วกันนมนะครับวันนี้รับกันความสดชื่น1เมล็ดหรือว่าจบ0-0กันไปนะผมก็ถือว่าสดชื่นไปเนาะสำหรับทางด้านของบียาร์เรอัลนะครับวันนี้ และก็คู่ที่3ผมก็เป็นด้านของเลสเตอร์นะผมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านนอริชซิตี้นะคู่นี้ก็ยกให้ทางเลสเตอร์ไปทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ 0.75 เท่านั้นนะส่วนผลงานทางด้านของสถิติ head to head นะบอกเลยว่าทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะขอไว้ด้วยทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเก็บชัยมาทั้ง3เกมเลยนะที่เคยเจอทางด้านของนอริชบ้างส่วนผลงานทางด้านของเลสเตอร์บอกเลยว่านะ5เกมที่ผ่านมายอดเยี่ยมจริงเลยนะแพ้ไปเพียงแค่2เกมชนะไป3เกมติดเลยและก็ส่วนทางด้านของนอริชซิตี้เกมออกไปเยือน5เกมที่ผ่านมาชนะไป1เกมนะและก็แพ้2และก็เสมอ2โดยภาพรวมค่อนข้างที่จะแย่และก็จะออกมาเยือนอย่างทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ผมมองว่าทางด้านของเลสเตอร์ในครั้งนี้ต้องเอาแล้วนะเพราะว่าก็ต้องการแต้มกันนะเพื่อจะขยับไหลไปอยู่ที่อันดับที่2ของตารางลีกนะแค่คืนนี้ให้มองเป็นทางด้านของเลสเตอร์ได้เลยนะผมในครั้งนี้บอกเลยว่าแรงใจมันค่อนข้างที่สูงแรงก็ได้เปรียบเกมเล่นในบ้านด้วยนะผมในครั้งนี้มองเลสเตอร์ได้เลยนะ และก็คู่ที่4นะผมในครับวันนี้ก็จะเป็นด้านของเวสต์บอมบิชนะฮะคู่นี้ก็ยกกับทางด้านของเวสต์บอมบิชนะเป็นทางที่เปรียบกว่าเปิดมาที่ครึ่งตัวเจอกับทางด้านของวัตฟอร์ดในครับวันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอีกหนึ่งคู่ ส่วนผลงานทางด้านของสถิติ head เล่นในบ้านทางด้านวัตฟอร์ดนะครับวันนั้นก็จบไปที่2-2นะส่วนผลงานทางด้านของเวสต์บอมบิชตลอด5เกมที่ผ่านมานะผมก็สะดุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็4เกมที่ผ่านมาชนะไปทั้งหมดเลยผลงานล่าสุดเอาชนะทางด้านของวาบิสตันนะผมไปที่2-0แรกก็เอาชนะทางด้านของโคเวนที่ไปที่2-1โดยภาพรวมทางด้านของเวสต์บอมบิชเกมเล่นในบ้านตลอด5เกมที่ผ่านมาหรือว่าตลอด10เกมที่ผ่านมาสะดุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนผลงานทางด้านของวัตฟอร์ดเก็บออกเบียน5เกมหลังเนี่ยชนะไป2เกมแรกก็แพ้3โดยภาพรวมทางด้านของวัตฟอร์ดเก็บออกเบียนหรือว่าเกมเล่นในบ้านช่วงนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่แย่และก็จะออกไปเยือนอย่างทางด้านของเวสต์บอมบิชในครั้งนี้ผมมองว่าทางด้านของเวสต์บอมบิชข้ามกำแพงได้สบายๆและก็ได้เปรียบเกมเล่นในบ้านด้วยและก็เปิดเลยแบบเพียงแค่ครึ่งช่วงตัวทำในการให้กดไปที่ ครึ่งช่วงตัวแล้วกันนะ1เมล็ดความสดชื่นแน่นอนนะผมสำหรับทางด้านของเวสต์บอมบิชในครั้งนี้นะและก็คู่ที่5นะผมในครั้งนี้ก็จะเป็นด้านของลีดยูไนเต็ดนะผมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านฮัลซิตี้นะคู่นี้ก็ยกทางด้านลีดยูไนเต็ดไปทางแบบกว่าเปิดมาที่ 1.5 นะเปิดมาแบบนี้ผมก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะสถิติ head to head ในผลงานล่าสุดเลยนะก็เสมอกันไปที่0-0เล่นในบ้านทางด้านฮัลซิตี้นะครับคุณนั้นส่วนผลงานทางด้านของลีดยูไนเต็ดตลอด5เกมที่ผ่านมาผมก็ชนะไป4เกมนะและก็เสมอในตลอด5เกมที่ผ่านมาก็ถือว่าเก็บชัยมาทั้งหมดเลยนะในผลงานล่าสุดเอาชนะทางด้านมินวอนไปที่ 2-0 ก็ถือว่าชนะถ้าชนะแบบขาดๆเลยทีเดียวทางด้านของ ลีดยูไนเต็ดส่วนผลงานทางด้านฮัลซิตี้ตลอด 5 เกมที่ผ่านมาเก็บออกเบียร์นะผมก็ถือว่าดูดีเหมือนกันนะฮะชนะไป 4 เกมแรกก็เสมอ1ในผลงานล่าสุดไปเสมอทางด้านเปสตันนะผมไปที่0-0ตลอด 5 เกมที่ผ่านมาทางด้านฮัลซิตี้หรือว่ารวมทุกรายการที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างที่แย่เหมือนกันนะผมทางด้านฮัลซิตี้ในครั้งนี้จะออกไปเยือนทางด้านของลีดยูไนเต็ดฟอร์มช่วงนี้บอกเลยว่าดุเดือดจริงนะครับวันนี้ให้มองเป็นทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์นะครับนมในค่ำคืนนี้เปิดเลยมาเพียงแค่ 1.5 ผมมองว่า 2 เมล็ดมีให้ท่านเห็นแน่นอนนะสำหรับทางด้านของลีดยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้ถ้าชนะบอกเลยว่าไม่เฉือนแน่นอนนะผมชนะเอาแบบขาดๆเลยทีเดียวทางด้านของลีดยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้ และก็คู่ท้ายผมในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นด้านของไวกิ้ง FK นะคู่นี้ก็ยกเข้าทางด้านของไวกิ้ง FK ไปทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ครึ่งตัวนะหรือว่า 0.5 เจอกับทางด้านของซาบอก 08 นะครับวันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะผมที่ผมยกมาให้นะครับวันนี้นะผม บอกเลยว่าทางด้านของสถิติ head to head 2เกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านของไวกิ้ง FK เราเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง2เกมเลยนะไม่ว่าเกมเล่นในบ้านไม่ว่าเกมเล่นนอกบ้านก็ถือว่าเก็บมาทั้งหมดเลยในผลงานสุดเอาชนะไปได้เพียงแค่2-1เท่านั้นส่วนผลงานทางด้านของไวกิ้ง FK ตลอด5เกมที่ผ่านมาเกมเล่นในบ้านตัวเองเนี่ยบอกเลยว่าเก็บชัยมาได้ต่อเนื่องเลยในผลงานล่าสุดเอาชนะทางด้านของโรเซนบอกไปที่5-0และก็เอาชนะเฮาซิฮุนนะผมไปที่2-0โดยภาพรวมทางด้านของไวกิ้ง FK เนี่ยบอกเลยว่าดุเดือดจริงนะเกมเล่นบ้านไม่เคยแพ้กันเลย5เกมหลังส่วนผลงานทางด้านของซาบอก08เกมออกเบียร์ตลอด5เกมที่ผ่านมาชนะไป2เกมและก็แพ้2และก็เสมอ1โดยภาพรวมทางด้านของซาบอกเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่แย่และก็จะออกไปอย่างทางด้านของไวกิ้ง FK ช่วงนี้บอกเลยว่ามันดูเดือดในครับนี้ให้มองไปทางด้านของไวกิ้ง FK ได้เลยในครับนี้บอกเลยว่ามันน่าสนใจแน่นอนในครับนี้แล้วก็มันได้เปรียบเกมเล่นในบ้านด้วยผมมองว่าทางด้านของไวกิ้ง FK นะรับกันความสดชื่น1มาเลยแล้วกันนะแนะนำให้กดไปที่ครึ่งช่วงตัวแล้วกันนะหรือว่า 0.5 นั่นเองนะ1เมล็ดรับกันความสดชื่นเต็มๆเลยนะ และก็ตัวนี้2ตัวด้วยกันนะผมในครับวันนี้ผมก็จัดมาให้หรือว่าคัดมาให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวแรกเลยนะฮะให้มองไปทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้แล้วกันนะฮะไปที่4ดาวแล้วกันนะทางด้านของเลสเตอร์ในครับวันนี้ค่อนข้างน่าสนใจจริงๆนะฮะ จ้าผมชอบจัดขัดสวนได้ไม่ว่ากันเนาะพี่เนาะและก็ทางด้านของตัวที่2นะผมในครับวันนี้นะผมให้มองเป็นทางด้านของไวกิ้ง FK แล้วกันนะในครับวันนี้นะผมไปที่5ดาวกันนะฮะในครับวันนี้บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะชอบจริงๆเลยนะฮะในครับวันนี้มันได้เปรียบเกมเล่นในบ้านด้วยนะฮะนะคอคัดมาแบบนะผมเจ้าบ้านอย่างเดียวเลยนะแรกก็ชุดการ3แล้วกันนะฮะโอเคนะชุดการ3ไม่พอนะจัดชุดการ4แล้วกันนะฮะในครับวันนี้ก็คัดมาให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะตัวแรกเลยนะเป็นทางด้านของซันเดอร์แลนด์นะครับนะซันเดอร์แลนด์นะผมในครับวันนี้นะฮะ นะและก็ตัวที่2นะผมในครับวันนี้นะผมให้มองเป็นทางด้านของเวสต์บอมวิชแล้วกันนะผมในครับวันนี้เนาะพี่เนาะนะฮะ เวสต์บอมบิสนะและก็ตัวที่3นะผมให้มองเป็นทางด้านของ ฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะผมในค่ำคืนนี้นะผมฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะพระรองนั่นเองนะผมในค่ำคืนนี้นะฮันเดอร์ ฟิลด์ทาวน์นะผมและก็ตัวที่4นะผมในค่ำคืนนี้ให้มองเป็นทางด้านของบริสตอลซิตี้นะผมในค่ำคืนนี้นะฮะ โอเคนะผมใส่4ตัวนะชุดการในคลิปนี้นะผมชอบจัดขัดสวนได้แรกก็ตัวนี้2ตัวในคลิปนี้บอกเลยว่าแจ่มแจ่มแน่นอนนะฮะแรกก็ต้นเดือนด้วยในคลิปนี้ขอให้สดชื่นสดชื่นและกันนะผมในคลิปนี้นะก็ขอตัวลาก่อนแล้วกันนะใครที่สนใจอยากเข้าครัวด้วยกันนะหรือว่าอยากมาตามบอลสดในบอลไซในครอบครัวนะพี่เนาะก็ปัดขวาเข้าไปเลยนะผมทางเข้าอยู่หน้าช่องนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะขอบคุณครับ